สวัสดีทุกคนครับ อยากจะมาเชิญชวนทุกคนมางาน Policy Fest ครั้งที่ 1 ก้าวไกล Big Bang นะครับที่ไบเทคบางนาวันที่ 19 พฤษภาคมครับ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับคนที่มาก็จะได้รับการแจกหนังสือเล่มนี้ครับก้าวไกล Big Bang นะครับถอดชนวน 6 ระเบิดเวลาสร้างประเทศไทยก้าวไกลกว่าเดิม ที่รวมบันทึกร่างกฎหมายสำคัญของพรรคก้าวไกลที่ยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรมา ร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ตู่เนี่ยไม่แฟนประชาธิปไตยต้องเต็มใบคุณภาพชีวิตต้องไฉไลหยุดแช่แข็งชนบทไทยปฏิรูปรัฐใหม่โอเคจัดไป รู้ทันโลกแบบกว้างไกลเศรษฐกิจเติบโตเพื่อพี่น้องชาวไทย ด้วยแรงทุกคนช่วยกันดึง เอ้าฮึบพร้อมอยากมาลุยงานแบบตึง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 ทำงานแบบตึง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 สุดยอด